สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo นะคะ คลิปนี้นะคะโมก็ได้โอกาสนะคะมาที่สนามไรเฟิลสรพนะคะ เป็นสนามระยะ สองร้อย หลานะคะ ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะมาทำคอนเทนต์ต่อจากคลิปก่อนนะคะ ที่เราเคยวัดความเร็วของจุดสองสอง แอล อาร์ นะคะ ที่ระยะ ห้าสิบ เมตรไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมาวัดที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ใช้ปืนกระบอกเดิมเลยก็คือ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Royal ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วนะคะ กระสุนก็กระสุนชนิดเดิมนะคะ ก็คือ เอส บี หัวดำนั่นเอง ก็ระยะนี้นะคะ ระยะที่ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็คิดว่าเป็นระยะที่ไกลที่สุดที่โมจะทำให้ทุกคนชมแล้วนะคะสำหรับกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ แน่นอนโมตั้งกล้องไว้ที่เป้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งร้อย เมตร เรามาดูกันว่าจะยิงแล้วจะหวาดเสียวกันขนาดไหน ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ โดยคุณปิงจะเป็นคนยิงนะคะ เราได้ตั้งเครื่องวัดความเร็วนะคะ
อืม
ไว้ที่ปลายทาง หนึ่งร้อย เมตร
ครับก็คุณโบลองซูมดู
อืม
ไกลมากนะครับ
ไกลมากๆ
มาจะมาลุ้นกันครับว่าจะวัดได้หรือเปล่านะฮะ โอเค นัดแรกผ่านครับ
มีกล้องด้วยนะคุณปิงระวังนะ
นัดที่สองผ่านครับ นัดที่สามผ่าน เดี๋ยวผมยิงห้านัดเลยแล้วกัน จะได้ดูกลุ่มไปด้วยร้อยเมตร นัดที่สี่ครับ นัดที่ห้าครับ
เรียบร้อยนะคะกล้องปลอดภัย
โอเค
เครื่องปลอดภัยใช่ไหมคุณปิง
น่าจะปลอดภัยครับ
ค่ะ ก็วิ่งมานะคุณเหนื่อยมาก ระยะ หนึ่งร้อย เมตรที่คุณปิงยิงกลุ่มไปนะคะ คุณปิงก็ไม่ได้ปั้นแหละแบบนี้ค่ะเพราะปกติแล้ว
ใช่ครับก็ เพราะว่าตั้งขาทรายแต่ไม่มีหมอนครับ ก็ยิงแบบเห็นศูนย์ก็ยิงเลย
เอาให้มันผ่านเครื่องวัดความเร็วเท่านั้นพอเนาะ
ก็ได้ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ
โอเค
ปลอดภัย
เดี๋ยวไปสรุปกันนะคะว่าความเร็วเป็นยังไงโอเคค่ะ ก็มาสรุปผลการทดสอบในระยะ หนึ่งร้อย เมตรกันนะคะ ซึ่งความเร็วที่ยิงได้เนี่ย แต่ละนัดเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน ฟุตต่อวินาทีเลย เฉลี่ยออกมาได้ เก้าร้อยสี่สิบหก ฟุตต่อวินาทีนะคะ เมื่อเทียบกับความเร็วเฉลี่ยที่ปากกระบอกที่เคยวัดได้นะคะ ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟุตต่อวินาที ก็ลงมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาที ถามว่ามีสาระสำคัญไหม มีนะทุกคน แต่ว่าเมื่อมาคำนวณแรงปะทะแล้วเนี่ยแรงปะทะณ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ย อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า นะคะ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าแรงกว่าปืนลูกโม่จุดสองสอง แอล อาร์ ที่แบบลำสี่นิ้วอีกนะคะทุกคน ก็ขอสรุปเลยว่าอันเนี้ยมันใช้ในการป้องกันตัวได้ในระยะ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยสบายๆเลยนะคะ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตหรือเป้าหมายแน่ๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราลองขยายระยะออกไปนะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรือว่าอาจจะเกือบ สองร้อย เมตรเลยเนี่ย ถ้าผู้ยิงเนี่ยยิงแม่นยำพอนะคะ โมก็มองว่ายังสามารถใช้ป้องกันตัวได้อยู่ค่ะ คลิปนี้นะคะ โมก็มาทดสอบให้ชมกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของโมค่ะ บ๊ายบาย